มีพระศรีวลีไปด้วยไหมถ้ามีพระศรีวลีไปด้วยอุ่นใจก็ไม่อดไม่อยาก พระตั้ง500ไม่อดไม่อยาก แล้วก็มาในสมัยรัตนโกสินทร์ประเทศไทยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ก็เป็นพระอริยสงฆ์สองสมัยที่มีผู้ที่เคารพกราบไหว้นับถือ ทำ ผงเล็กๆให้แพงที่สุดในโลกก็คือสมเด็จ วันนี้ตอนนี้ท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็กำลังจุดธูปจุดเทียน ที่หน้าบวงสรวง การบวงสรวง เราเรียกว่าเป็นพิธีเก่าจารีตของไทยแต่โบราณโบราณแต่คนไม่เข้าใจก็บอกเป็นพิธีพราหมณ์ ความหมายก็คือทำให้พระอินทร์ได้ชื่นชมพระพรหมได้ชื่นใจ ให้เทวดานั้นใจได้อนุโมทนา ให้มนุษย์สาทั่วไปเปล่งวาจาว่าสาธุ คนไทยโบราณโบราณเรียกว่า เป็นการ บอกกล่าวเล่าสิทธิ์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รับรู้รับทราบและมาอนุโมทนาบุญ ร่วมกับ ท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน จุดธูปจุดเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเชิญปัก จุดธูปควันเทียนที่ในกระถาง ดอกไม้ใบสีที่วางอยู่หน้าพระประธานหน้าสิ่งที่องค์ที่เป็นประธาน จะได้นำคำอธิษฐานนำเสียงกล่าวขานสิ่งที่โยมอธิษฐานในใจนั้นให้ไปสู่ชั้นฟ้า ทำความปรารถนาให้สำเร็จสำเร็จผล บัดนี้ได้จุดธูปจุดเทียนแล้ว อาตมาภาพจะได้นำท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีบวงสรวง เรียกว่าอัญเชิญเทวาอารักษ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มาร่วมด้วยช่วยอำนวยชัยในงานนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญญวันโต สังฆบูชามหาโภควโห ติโรกนาทังอภิปูชยามิ ปฏิปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณบิ